รับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเข้าสู่การอ่านของคุณประจำเดือนมิถุนายนปี หกสิบสี่ ต้องขอสุขสันต์วันเกิดเพื่อนๆที่เกิดเดือนมิถุนายนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มการอ่านความรักตามด้วยเรื่องของการงาน การเงิน การเรียน และก็สุขภาพเป็นลำดับสุดท้าย มาเริ่มกันที่คนที่มีคู่มีแฟนมีคู่ครองกันก่อน บางท่านในที่นี้อาจจะคุยกับชาวราศีกัน ชาวราศีธนู ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีกุมเป็นต้น พิจิก มีน กรกฎ ก็เป็นไปได้ แต่ว่าคุยกับใครก็ได้นะคะ อ่าน อ่านตามหน้าไพ่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เอ่อ แน่นอนว่าอาจจะมีบางเรื่องราวที่สลับกันนะคะ หรือความรู้สึกที่สลับกันก็ต้องฟังให้ทันนะคะ ทีนี้เพื่อนๆชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ดูคุณจะค่อนข้างมั่นคงกับเขาหรือว่าให้ความใส่ใจสนใจไปที่เขาอย่างสม่ำเสมอ เอ่อ คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่มีสมาธิให้เรื่องอื่นเลย มีแต่ความรู้สึกดีๆให้กับคนนี้นะคะ แต่ในเวลาเดียวกันคนคนนั้นของคุณเหมือนจะมีอาการค่อนข้างเอาแต่ใจ ชอบพูดอะไรที่ไม่คิด ทำให้คุณต้องโกรธหรือต้องบ่นต้องดุอยู่บ้างนะคะ แต่ความจริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ในเดือนมิถุนายน แค่บ่นออกไปเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวก็คืนดีกัน แต่บางทีเวลาที่เขาหงุดหงิดเอาแต่ใจผลักไสไล่ส่งหรือว่าทำให้คุณอึดอัดเนี่ย เขาก็ไม่มีเหตุผลที่ทำแบบนั้น เขาแค่อยากจะเอาแต่ใจเท่านั้นเองค่ะ อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่สลับกันก็ได้ คุณแค่อยากจะเอาแต่ใจไม่มีเหตุผล เพราะเห็นว่าเขาว่าดูแลเกิน เกินไปแล้ว ดูแลดีเกินไปแล้ว มันรู้สึกแบบหงุดหงิดประมาณว่าไม่มีอะไรจะทำใช่ไหม ถึงต้องมาสนใจตัวคุณมากมายอะไรประมาณนั้น หรือว่าสนใจตัวเขามากมายอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเดือนมิถุนาที่อยู่บนความค่อนข้างที่จะอดทน แล้วก็ทบทวนตกตะกอนว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้วกับความสัมพันธ์นี้ แล้วมันมีความทุกข์มีความสุขบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในเดือนมิถุนาเขาจะค่อนข้างเอาแต่ใจ หรือไม่ก็ตัวคุณเองที่ติดเอาแต่ใจมากๆ ทำให้มีสภาวะความอึดอัด แล้วตัวเพื่อนๆชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ถ้าเป็นตัวคุณที่อยู่ในตำแหน่ง take care เขามากกว่าที่เขาแคร์เนี่ย คุณก็อยากจะเข้มแข็ง คุณก็อยากจะเอาสมาธิทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปทุ่มเทให้กับเรื่องของการงานอย่างเดียว คือคุณอยากที่จะโตขึ้น อยากจะแสดงให้เขาเห็นว่าคุณมีด้านที่แข็งแกร่งได้เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ด้านที่จะอ่อนแอแล้วก็ take care เขาอย่างเดียว เหมือนคุณจะเริ่มรู้ตัวดีว่าอ่อนแอหรือ take care เขาเหมือนเป็นดาบสองคม เหมือนโชว์ด้านอ่อนแอให้เขาทำร้ายนั่นเองนะคะ นี่คือตัวคุณในช่วงเดือนมิถุนายน คือมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ การหาสมดุล เพื่อนๆชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน เป็นเดือนที่ต้องหาสมดุลระหว่างการรักตนเองกับการดูแลเขา และพอมีอารมณ์ที่แปรปรวนจากทางด้านเขาเข้ามา คุณก็น่าจะคิดอะไรได้บางอย่างนะคะ มาดูไพ่เขากันนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ อืม อืม ไพ่ของเขาเนี่ยนี่หนักไปทางกันหรือไม่ก็ตุลธนูนะคะ ลึกศพ เขามักจะรู้ตัวดีเสมอว่าทำอะไรลงไป แต่ก็จะเนียนๆ ด้วยการที่พยายามทำลายความเงียบ ถ้าคุณเงียบไปเขาก็จะทักมา แล้วก็พูดดีเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเรา คุณสองคน มีด้านที่เป็นด้าน ด้านที่ต้องพัฒนาปรับปรุงเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นนิสัยส่วนตัว เพราะว่าน่าจะดื้อทั้งคู่ แล้วก็เลยทำให้อยู่ด้วยกันยาก พออยู่ด้วยกันก็เหมือนคนนั้นสั่งคนนี้คนนี้สอนคนนี้มันก็แบบไม่อยากได้ยินแบบนั้น มันไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอืม ดูจากเขาตรงนี้เดือนมิถุนา ก็เขาไม่ได้ไปไหนยังยังเป็นคุณที่เขายังยังจะอยู่ด้วยเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ มีความเป็นตัวของตนเอง แต่เหมือนเขากลบเกลื่อนบางอย่าง กลบเกลื่อนความอ่อนแอ เอ่อ ชอบทำตัวนิ่งๆ ถ้าไม่นิ่งก็คือจะดื้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเดือนมิถุนายน แล้วก็พยายามที่จะเข้าหาคุณด้วย ด้วยบทสนทนาเชิง เชิงคำถามหรือขอคำแนะนำอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นะ ในเดือนมิถุนายนนะ แล้วก็ อืม เหมือนคุณคบกับใครสักคนหนึ่งที่ นิสัยค่อนข้างเด็กหน่อยนะคะ แล้วก็เอาแต่ใจเหวี่ยงเหวี่ยง อืม เขาคงจะเหวี่ยงทั้งเดือนเนี่ย ซึ่งมองว่ามันมีความรักมีความคิดถึงอะไรในนี้ไหม ปุ้นมองว่ามันเป็นเหมือนคนที่ไม่รู้ว่ารักหรือเปล่าเขาเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าต้องรักแค่ไหน แต่รู้ว่ายังไม่ได้อยากจะปล่อยกันไป ยังอยากจะอยู่กับตรงนี้กับคุณ เพราะว่าเขายังไม่พร้อมสำหรับการอยู่คนเดียว แต่เขาก็ปฏิบัติตัวกับคุณได้ไม่ค่อยโอเคนะ เพราะว่าเขามักจะเอาตัวเองมาก่อน มีความมั่นใจในตัวเองพอสมควร ก็เลยจะกระทบกระทั่งกันอยู่บ่อยครั้งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เพราะว่าคนคนนี้เหมือนคนที่จะไปให้ถึงร้อยก็ได้ แต่เขามาได้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ดูเหมือนว่าเขาจะเอายังไงกันแน่เหงาหรือเปล่าที่มาอยู่กับเราอะไรประมาณนั้น หรือเป็นแฟนกันอยู่ดีๆ เขาเดินกลายเป็นอะไรที่แบบนิ่งไป แล้วก็หงุดหงิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ไหนมาดูแนวโน้มกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร แนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน อืม ไพ่บอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงดำเนินกันไปอยู่นะ แต่มันจะมาพร้อมกับความ เหวี่ยงของใครสักคนหนึ่งในที่เนี้ย ผัดผลัดกันเหวี่ยง อืม ไอ้ความเหวี่ยงเนี่ย บางทีมันเกิดจาก ขออภัย ลง <laughs> เกิดจากความหวังดีที่อีกฝ่ายหนึ่งตีไปคนละความหมายนะคะ เหมือนเราไม่ได้ต้องการความหวังดีนี้ อย่าพูดได้ไหม ไม่ต้องมาบอกได้ไหม อะไรประมาณนั้น นั่นคือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นก็เป็นปัญหาอีกแหละ แต่ความสัมพันธ์ยังคงดำเนินไป เพราะมันขึ้นไพ่ที่น่าสนใจนะคะ The Empress เป็นไพ่คิงถือถ้วย สิบเหรียญ คือมีความชินสี่ไม้เท้า มีความชินเวลาอยู่ใกล้กันเป็นคนเป็นแฟนกันเนี่ยแหละ เพิ่มเติมคือเหวี่ยงกันเก่งมากเลย แล้วก็ประชดกันเก่งเหลือเกิน ตัวเพื่อนๆชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนก็อยู่ใน โพสิชัน ที่ดีนะคะ ที่มีความจริงใจให้กับเขาเสมอ คุณจะไม่ดุไม่พูดอะไรเลย จนกว่าเขาจะทำอะไรที่ไม่ถูกต้องในสายตาเรา เราถึงจะได้บอกเขาออกไปอะไรประมาณนั้น เพราะทั้งคู่ยังไม่พร้อมสำหรับการที่จะต้องมารับรู้ว่าเฮ้ยไม่มีกันแล้วมันต้องเหงาแค่ไหน ต้องเลิกกันแล้วหรอ อันนี้ขออภัยไม่ได้ผิดจรรยาบรรณ แต่รู้สึกว่าไม่มีใครพร้อมเจ็บในที่นี้ ความสัมพันธ์ยังคงดำเนินไป ก็คือเป็นแฟน เป็นคู่ครอง อ่ะ เป็นซัมวันของกันและกันเนี่ยแหละ แต่เหตุการณ์มันก็จะสลับกันแหละนะว่าบางทีคนนั้นงอน อีกคนนึงก็แบบ หงุดหงิดใส่อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีคุณหงุดหงิดใส่เขา เขาก็งอน ก็ต้องง้อกันอะไรอย่างเงี้ยตลอดนะคะ ทีนี้มาดู คำแนะนำที่ไพ่จะให้คุณเนี่ยเป็นชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน อืม คำแนะนำก็พบว่าตัวคุณเองก็คงจะเหนื่อยมากๆแหละ เพราะว่า กว่ามันจะจบเป็นเรื่องๆไปปัญหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือในหนึ่งวันในธุระในหนึ่งวัน แต่ละครั้งมันก้าวข้ามผ่านค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันเป็นการถกเถียงที่ค่อนข้าง toxic นะคะ ในคำพูดการแสดงออกคุณสะสมความน้อยอกน้อยใจและอึดอัดมากๆเลยคุณรู้สึกว่าบางทีคุณดีเกินไปดีสม่ำเสมอจนเกินไปจนถูกทำร้ายเพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ได้จากไพ่ในวันนี้ก็คือคุณอาจจะต้องรักตนเองบ้างนะคะอาจจะนิ่งมากกว่าที่เคยได้นิ่งเพื่อให้เขาได้รู้ว่าคุณเองก็มีด้านที่มีความเป็นผู้ใหญ่และเขาจำเป็นต้องเข้าอกเข้าใจหรือเกรงใจตัวคุณบ้างนั่นเองนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะแบก ความอึดอัดตรงนี้เอาไว้คนเดียวเพราะมันเป็นไพ่ strength คือเหมือนคุณ พยายามข่มเสือให้อยู่กับตนเองให้ได้ในแบบที่ไม่คำรามไม่โกรธแสดงว่าเขาคนนั้นของคุณมีอารมณ์ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์อยู่เหนือคุณอยู่เสมอ จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างเหนื่อยกับการเป็นที่รองรับอารมณ์ของกันและกันนะคะ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆ ถ้าไม่ไหวยังไง เอาโฟกัสทั้งหมดไปที่เรื่องอื่นก่อนก็ได้นะคะ เอาล่ะ นี่คือคำทำนายที่ไพ่มอบให้สำหรับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนคนที่มีคู่ ทีนี้ต้องขออนุญาตไปอ่านของคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนถามว่ามีโอกาสที่จะพัฒนากันไหมนะคะ
คนที่มีคะ
เป็นคำทำนายของเดือนมิถุนายนนะคะ ความชัดเจนยังคงไม่ชัดเจนอยู่อันเนื่องมาจากภาระหน้าที่ต่างๆของอีกฝ่ายหนึ่งของคุณที่เขาไม่ค่อยจะมีเวลามาคิดเรื่องของความรักเลย มีหลายหลายเรื่องที่เขาจะต้องคิดเป็นวงจรซ้ำๆซากๆเดิมๆของเขาที่คิดวนไปมาแต่ว่าไม่ได้คิดเรื่องของเรา เอ่อ ชีวิตเขาค่อนข้างชัดเจนคุณน่าจะทราบดี ว่าอยากจะซื้อใจเขาหรือเอาชนะใจเขาแค่ไหน เขาก็ลักษณะเหมือนกับแบบเป็นไปตามนั้นเลยที่คุณสัมผัสได้คือคุยกันเป็นเหมือนคนคุยเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนายนยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการพัฒนาอะไร เป็นไปในเชิงที่พยุงกันไปคุยกันไป นะไม่พยายามมีปัญหา ถามว่ามีปัญหาไหมมันมีแหละ เพราะว่าเป็นไพ่ควีนถือดาบอยู่ตรงนี้ควีนถือดาบค่อนข้างที่จะชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองคิด แล้วก็จะชัดเจนมากๆในขณะที่พูดด้วยเพราะว่าน่าจะมั่นใจแล้วก็รู้ว่าตัวเองกำลังพูดถึงเรื่องอะไร และอยากให้เขามาฟังมาได้ยินในสิ่งที่ตัวเองคิดอะไรเงี้ย แล้วเขายิ่งตกไพ่ The Emperor แน่นอนว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่สลับกันก็ได้นะคะ เขาขึ้นไพ่ The Emperor เป็นไพ่ Chariot และเป็นไพ่ห้าไม้เท้า เขาบอกว่าจุดประสงค์ในชีวิตเขาเป้าหมายในชีวิตเขาค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว เขาจึงไม่ต้องการความวุ่นวายหรือคำถามอะไรที่มาทามาทำให้เขาเสียสมาธิ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมของคุณ ที่จะถามอะไรคำถามที่เซนซิทีฟกับเขาในช่วงนี้ เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่เขาจะเงียบหายไปนานกว่าปกติด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกไปเขาเหนื่อยกับชีวิตตัวเองอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ตรงนี้มีไพ่ที่อยากเอาชนะเขาอยู่ แต่อย่าลืมว่าผลลัพธ์มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิต ให้ระวังปัญหาในส่วนของอารมณ์ด้วยนะคะ ที่จะคุยกันไม่รู้เรื่อง เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ จุกจิกวุ่นวาย บางคนไปโยงคนที่สาม สี่ ห้าเข้ามาเป็นตัวช่วยอีกต่างหากนะ อันนั้นก็ไม่แนะนำเช่นเดียวกัน เพราะว่าแทนที่จะคุยกันให้รู้เรื่อง มันกลายเป็น โอเค แทนที่จะคุยกันแบบสบายใจ กลับกลายเป็นว่ามันดูเร่งรัด เร่งเร้าเร็วเกินไปหน่อย ก็อาจจะมีความไม่พึงพอใจเกิดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังเป็นคำแนะนำด้วย ทีนี้ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ อืม อืม เขารู้สึกว่า ที่จริงแล้วเขาเขาค่อนข้างที่จะพอใจในตัวคุณอยู่เหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าเขายังต้องไปทำอย่างอื่นอยู่ แล้วมาเจอคุณที่ค่อนข้างดูจะสตรอง เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาอยู่เหมือนกัน เหมือนเหวี่ยงออกไปเหวี่ยงแหออกไปก่อน พูดออกไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเขาจะตอบแบบไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าเอาเอาเอาอารมณ์ของตัวเองมาก่อนประมาณนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ถ้ารู้สึกว่าชอบคนนี้คือชอบเลย ล็อกสายตาล็อกเป้าไว้ที่คนนี้ นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาพอใจในตัวคุณ แต่แค่ไม่ได้รีบร้อนอะไร และไม่ได้อยากเห็นในเวอร์ชั่นของคุณที่ค่อนข้างเป็นคนใจร้อนหรือพูดจาตรงไปตรงมา เขาบอกว่าเขามีเรื่องเครียดมากพอแล้ว ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นสำหรับการที่จะไปมีแฟนเร็วๆขนาดนี้อะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปอะความสัมพันธ์ในเดือนมิถุนายังเป็นในแบบที่คนคุยกันอยู่ คำแนะนำอย่าเพิ่งไปถามคำถามอะไรที่ sensitive ถ้าคุณคิดว่าคุณยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็อยากจะให้คุณรับรู้เอาไว้ว่าช่วงชีวิตเขาตอนนี้มิถุนาเป็นช่วงที่ค่อนข้างยุ่งมากๆเลย ทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลานั่นเองนะคะ ทีนี้มันอยู่ที่คุณว่าคุณ จะไหวหรือเปล่ากับกับตรงนี้นะ เพราะว่าในเดือนมิถุนาคุณจะค่อนข้างฟิลขาด แล้วก็รออะไรไม่ค่อยไหวนั่นเองค่ะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะสำหรับคำทำนาย แต่ว่าอย่าลืมว่านี่คือการอ่านทั่วไปเท่านั้นนะคะ ทีนี้บุญขออนุญาต move on ไปอ่านความไปอ่านของคนโสดกันว่าจะมีใครเพื่อนๆชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนช่วงเดือนมิถุนายน
คนโสดมาไหมนะ
เอ่อออกแนว แง้มประตูแต่ไม่ได้เปิดเต็มที่เพื่อใคร แต่แง้มแง้มไว้เผื่อว่ามีใครเข้ามาจะได้พิจารณาอะไรเงี้ยเพราะว่าของบางท่านก็น่าจะอยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ใช้ชีวิตสบายๆกับตนเองนะคะ เวลามีแฟนไม่ได้อยากมีปัญหา ไม่ได้อยากจะคิดซีเรียสมาก ในช่วงแรก แต่พอชอบใครสักคนไปแล้วกลับกลายเป็นคิดถึงเรื่องเขาอยู่ตลอดเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นนิสัยของบางท่านในที่นี้ด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน ทีนี้ เอ่อ จะเป็นช่วงที่เหงาๆหน่อยมิถุนาน่ะ แล้วก็ชีวิตเหมือนไปข้างหน้า ไปข้างหน้าในที่นี้บุญเหมือนมองว่า อ๋อโอเค อืม โอ้โอเค ดูเหมือนว่าคุณน่าจะกำลังได้คุยกับใครสักคนหนึ่งเร็วๆนี้ แต่อย่างที่บอกไปลักษณะคุณคือแง้มประตูไว้เฉยๆ เพราะว่าคุณรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจคนที่กำลังจะเข้ามาใหม่คนนี้นะ คนที่เข้ามาใหม่คนนี้บุญไม่สามารถบอกได้ว่าจะไปเจอที่ไหน แต่เชื่อว่าเขาน่าจะมาชอบหรือมาทำเหมือนอยากดูแลคุณมากๆ อยากจะมา support คุณเรื่องความรักเรื่องของเงินทองอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าเปิดใจ เพราะว่าเขาดูไม่น่าไว้วางใจ หรือบางท่านอาจจะมีอดีตที่ยังไม่เคยลืม หรือบางท่านแค่รู้สึกยังไม่อยากเปิดเท่านั้นเอง แล้วก็พยายามเลี่ยงๆการพูดคุยหรือพบเจอกับคนคนนี้ เพราะว่าคุณไม่ได้รู้สึกเต็มร้อย อย่างไรก็ตามภาพรวมในสำหรับคนโสดก็มองว่ายังคงเป็นโสดอยู่ แต่จะมีคนเข้ามาอยากจะดูแลคุณทั้งกายทั้งใจนะคะ กายในที่นี้คือแบบว่าปรนเปรอปฏิบัติให้เงินให้ทองใช้อะไรอย่างนั้นเลยก็ได้นะคะ เมถุนลัคนาเมถุนมักจะเจอลักษณะประมาณนี้ คนอยากเข้ามาดูแลคุณ คุณมีเสน่ห์ในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ลองสังเกตคนดังหลายๆท่านดู เขาจะมีดวงอุปถัมภ์ค้ำชูแบบนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในราศีเดียวกับคุณนะ ดาราที่ราศีเดียวกับคุณนะนะ ก็โอเค ก็จะเป็นกึ่งๆอ่ะ เปิดกับไม่เปิดคนโสด แต่ก็จะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะ เอาละเรื่องของความรักผ่านพ้นไป ทีนี้ต้องขออนุญาตไปอ่านในเรื่องของการคุณในช่วงเดือนมิถุนายน
งานของงานค่ะ
ภาพรวมเดือนมิถุนาดีมากนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าดีมาก ปุ้นมองว่า ถ้าคุณไม่โดน หัวหน้างานองค์กรลูกค้ามากระตุ้นให้คุณต้องกระฉับกระเฉง คุณจะตกอยู่ในสภาวะที่ไม่อยากทำงานแล้วนะคะ เอ่อถ้าได้แรงกระตุ้นที่ดีมาเร่งงานสักหน่อยหนึ่งคุณก็จะรู้สึกเออฉันต้องทำต้องทำทำให้เสร็จเป็นเรื่องๆอย่างๆไปแล้วก็งานใหม่ก็เข้ามา ของบางท่านมีมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานด้วยนะคะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีในเดือนมิถุนาก็ได้แต่หลังจากนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะอยู่ที่เดิมต่อไปก็ยังเห็นว่ายังได้รับโอกาสในการทำงานอยู่เรื่อยๆเพราะว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนถ้าเราเป็นคนขี้เบื่อจริงๆของบางท่านเนี่ยมันแล้วแต่ความรู้สึกถ้าอยากอยู่ตรงนี้นานๆก็จะอยู่หรือบางท่านรู้สึกอินดี้ไม่อยากทำแล้วไม่ทำแล้วอยู่บ้านดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปเพราะว่าคุณรักอิสระมากๆคุณจะหมดไฟวันเว้นวันเลยทีเดียวนะคะคุณต้องหาอะไรใหม่ๆมาทำให้คุณรู้สึกมีแรงที่จะทำทีนี้แน่นอนว่าคุณกำลังจะเจอความท้าทายต่างๆในที่ทำงานเขาคงไม่ปล่อยให้เราว่างแน่นอนนะคะเขาจะเอางานมาให้คุณ นะคะตรงนี้ทำให้เสร็จเพราะว่ามันขึ้นไพ่ The Empress เป็นไพ่แปดเหรียญขึ้นมา แปดเหรียญก็คือหนึ่งงานจบไปทำให้เสร็จแล้วก็มีงานใหม่ต่ออยู่แล้วรอเราอยู่แล้วแล้วคุณก็ทำให้มันออกมาดีแล้วก็ออกมาดีจริงๆด้วยแล้วก็ราบรื่นดีทุกอย่างจะติดอยู่ที่หนึ่งก็คือน่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่แสดงความคิดเห็นกับคนในที่ทำงานคู่ค้า partner คู่สัญญาลูกค้าคุณต้องระงับอารมณ์ของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าอาจจะมีการขึ้นเสียงโดยที่ไม่จำเป็นหรือการฟาดฟันทางความคิดนะคะ ถึงแม้ว่าใจคุณไม่ได้คิดอะไรมากกับสิ่งที่พูดออกไปคุณอาจจะพูดติดเล่นติดตลกไปในคำพูดเหล่านั้นด้วยแต่ว่าอย่าลืมว่าคุณทำงานกับคนที่เขาค่อนข้างเป็นมืออาชีพสูงมากนะคะคิงถือเหรียญ The Emperor แล้วก็เป็นไพ่สามเหรียญเวลามี meeting อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ขำเหมือนเรานะคะตรงนี้ต้องระวังเช่นเดียวกัน มีหลายๆเรื่องที่ต้องพูดไปนะคะ ก็คือเรื่องของพฤติกรรมในขณะที่ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็ผลงานการทำงานก็แยกไปอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าก็ราบรื่นดีทุกอย่าง อย่าติดเล่นมากนะคะ เพราะว่าเราจะเจอ อยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดอยู่บ่อยครั้งด้วย นะคะ เราก็ไม่ แล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่าเออไม่ควรเล่นเพราะว่ามัน dead air ไป พอเราพูดอะไรออกไปมัน dead air คนอื่นงง คนประมาณว่าพูดแหละ <laughs> อะไรประมาณนี้ มันก็ไม่รู้คุณจะเจอแบบนั้นหรือเปล่านะคะ แต่เอาเป็นว่า คุณต้องมีไฟลนก้นจริงๆ เหมือนคุณจะอยู่ถูกที่แล้วแหละที่ว่าอยู่ท่ามกลางคนที่เป็นมืออาชีพทำให้คุณต้องมีการพัฒนาตนเองต่อๆไป แล้วก็มีเกณฑ์ของการโยกย้ายปรับเปลี่ยนของบางท่านด้วย ซึ่งการปรับเปลี่ยนในที่นี้ก็จะไปอยู่ในงานที่มีความสบายใจมากขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มีการให้ความร่วมมือกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ การงานก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีปานกลางจ้า เอาละทีนี้นะคะไปดูในส่วนของการเงิน
การเงินเพื่อน
ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน เอาจริงๆเอ่อ เงินอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้ดี แต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนดูเหมือนจะต้องคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับใครสักคนหนึ่งในที่นี้น่าจะเป็นเรื่องของการกู้ยืมหนี้สินนะคะ หรือการตกลงอะไรที่เป็นเงินก้อน นะคะที่คุณสมควรจะได้ แล้วก็ยังไม่ได้ทวงถามสัญญาอะไรประมาณนั้น น่าจะเป็นสิ่งใหญ่ของใหญ่ นะคะ แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ใช้เงิน ก้อนเก่งเหมือนกันนะคะ เมถุน ดูเหมือนจะหมดไปกับเรื่องบ้าน เรื่องทรัพย์สินใหญ่ๆ รถที่ดิน หรือเฟอร์นิเจอร์ หรือสิ่งของที่มีมูลค่า เป็นเดือนที่จ่ายหนักใช้หนัก แต่ก็คิดว่าน่าจะหาได้หนักเช่นเดียวกัน ก็เลยอยู่ในจุดที่ว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้น่าเป็นห่วงมากมายขนาดนั้น ถ้ามันจะเป็นห่วงจริงๆ อย่างที่บุญบอกไป น่าจะมีการถกเถียงเงินเงินทองทองกับคนใกล้ตัว ถ้าไม่ใช่คนใกล้ตัวจะเป็นแบบที่บุญบอกไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นบุคคลที่เกี่ยวกับ finance นะคะ การเงินนะคะ นั่นแหละ ตกลงกันไม่ได้ หรือถ้าเป็นการพูดคุยกับคนทั่วไปคือตกลงเรื่องเงินทองไม่ได้ หรือบ่นใส่กัน หรือโกรธกันเรื่องเงินทอง แต่ถ้าว่าก็มีหลากหลายสตอรี่ในที่นี้นะสำหรับเรื่องของการเงินของคุณก็ต้องจ่ายออกไปเก่งมาก หาก็เก่งมากเช่นเดียวกันนะคะ ใช้เก่ง กินเก่ง ใช้เก่ง หาเก่งนะคะ ทั้งเดือนเลย ไม่ได้มีลาภลอยหรอก หรือมีนะ ไม่น่ามีลาภลอยเพราะว่าจะต้องเสียไปกับเนี่ยเรื่องสำคัญใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมคุณนะเป็นอะไรก็ได้ในเดือนมิถุนายนเนี้ยบ่อยอยู่นะคะ เอาละการเงินโอเคเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ช่วงหลังๆมานี้ปุ้นดูแล้วพบว่าเรื่องของการเงินของคุณมันเป็นเดือนเว้นเดือนที่ดีอะแต่ว่ามาตกที่มิถุนาเดือนเกิดคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะอ่าโอเคนี่ขออนุญาตไปดูในส่วนของการเรียนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้
เพื่อนๆน้องๆ
เออ มีสภาวะเหมือนค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจในบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอบ ว่าไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือเปล่า มีการทำใจไปล่วงหน้าหรือให้กำลังใจตัวเองไปล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว นะคะแต่ว่าก็อยากจะทำให้มันออนมันออกมาดีแหละ แต่มันก็จะออกมาในระดับที่ไม่ได้ขี้เหร่หรอกนะคะ ก็กลางๆ แต่อย่าไปเครียดไป ไปฟุ้งอะไรไปล่วงหน้าเลยเดี๋ยวจะจะหมดแรงหมดกำลังใจไปซะก่อน แต่เชื่อว่าในเรื่องของการเรียนน่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เช่น โปรเจกต์หรืออะไรต่างๆที่เราคิดว่ามันน่าจะสมบูรณ์แบบ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะต้องตีกลับมาเพื่อให้แก้ใหม่อะไรเงี้ย พอแก้ครั้งถัดไปก็จะโอเคละโล่งละไม่น่าอะไรไม่น่ามีปัญหาละนะคะ เอาเป็นว่าน่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เป็นเรื่อง negative หน่อยนะในช่วงเดือนมิถุนายนสำหรับเพื่อนๆน้องๆในเรื่องของการเรียน โดยรวมแล้วจำเป็นที่จะต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้นกว่านี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ขาดความมั่นใจในเรื่องของการเรียนไปเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ การเรียนเป็นกำลังใจให้กันละกัน ทีนี้ในส่วนของเอ่อเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพของสุขภาพแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังต่างๆนะคะ
ไปดูกัน
ก็ต้องบอกว่าระวังในความไม่ประมาทขับรถขับรา เพราะว่ามันก็ขึ้นเรื่องของ เอ่อหงุดหงิด ใจร้อน ความเดือดร้อน การสูญเสียทรัพย์สิน อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าไม่ได้เป็นในเชิงนั้น นั่นแสดงว่ามีความไม่สบายใจ หรือมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกแบบไม่น่าเกิดเลย ไม่น่าเลย ไม่น่าใจร้อน ไม่น่าพังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ระวังของพังของเสียของหาย เวลาขับรถขับราต้องมีสติให้มาก แต่ไม่ได้มีอะไรโชว์ในเรื่องของสุขภาพ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีโรคประจำตัว ก็อาจจะมีอาการเหมือนกับแบบ มีอาการกำเริบขึ้นมาเล็กน้อย แต่ถ้าคุณร่างกายแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวคือปกติดีนะคะ คือจากตรงนี้ อืมเห็นอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวน แล้วก็กดดัน แล้วก็ดราม่า จะใช้คำพูดที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาพอสมควรค่ะ ในช่วงนี้ ถ้าคุณนิ่งได้เงียบนะคะ เพราะว่า เอ่อมีปัญหาบางอย่างมันยังดูคลุมเครืออยู่ ถ้าเรายิ่งไป เล่นด้วยต่อล้อต่อเถียงมันก็จะไม่จบไม่สิ้น เพราะว่า ไม่ว่าคุณเผชิญเผชิญเรื่องอะไรอยู่ก็ตามนะคะ มันถูกเหมือนปิงปองตีไปตีมามันไม่จบไม่สิ้น ก็คุณก็จะหัวเสียหงุดหงิดเอาได้ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของสังคม หรือปัญหาส่วนตัวของคุณเอง โฟกัสไปที่เรื่องของการงาน ขณะทำงานก็ควรที่จะใจเย็นเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องทำงานกับคนที่เป็นมืออาชีพมากๆ พูดไปแล้วเรื่องของการงานไพ่โชว์มาอีกรอบนึงแสดงว่า แน่ๆเลย มิถุนายนน่าจะมีปัญหาขณะที่พูดคุยกับคู่ค้า partner คู่สัญญา ระงับอารมณ์ของตัวเองให้ดี อย่าใช้อารมณ์นะคะ ทุกๆคนเขาไม่ได้มองที่เหตุและผลของคุณ แต่พวกเขาจะจำพลังงานในขณะที่คุณพูดอารมณ์ เขาจะดูแค่อารมณ์คุณแล้วรู้สึกว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณ แทนที่เขาจะไปโฟกัสที่ detail หรือคำพูดที่คุณพูดว่าคุณกำลังสื่ออะไร นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะให้ราบรื่นต้องต้องใจเย็นๆมากๆในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะเอาละเป็นกำลังใจให้คุณนี่คือคำทำนายทั้งหมดประจำเดือนมิถุนายนของเพื่อนชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนอย่าลืมว่านี่คือการอ่านโดยรวมถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์มาได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นเพื่อนกันกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่มีวิดีโอใหม่อัพขึ้นมานะคะเอ่อ notification หรือว่าการแจ้งเตือนเท่าที่พุ่นสังเกตมันจะขึ้นอย่างมากที่สุดคือสามวิดีโอต่อให้พุ่นอัพห้าหรือหกวิดีโอพุ่นก็คิดว่ามันน่าจะโชว์ไม่เกินสามอ่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกลับมาเช็คให้ดีๆนะคะว่ามีราศีใดที่มีเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะคะวันนี้พุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ